มาจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า เอาตก เอาตกเฮีย ทั้งตกทั้งเฮีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายดอกคนสวยมาอีกแล้ว มักอ้าง ตัดผมใหม่ รอบ่ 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 เรื่องของเรื่องอยากอ้างผม อยากอ้างทรงผมใหม่ ก็เลยทั้งอยากทั้งกินนี่แหละค่ะ อันนี้นะ โอ้ย เอาส้อมบ่ได้มากก็ได้ เอามือนี่ละ นี่ค่ะ ก็สิมีอันแคบหูหมู เฮ็ดเองก็เฮ็ดเอง อันนี้ซื้อเบิด ซื้อเบิดซุแนว มา มาสิกินอ้าง มา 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 มากินนำยายดอกเด้อ อันจักเขาเอิ้นหยังดอก บ่ต้องเอิ้นดอก อันมือก็แสบ ปากก็แสบ ก็เลยอันบ่เอาเผ็ดปานใดค่ะ เอาประมาณนี้เนาะ อย่าว่ากันเด้อ FC เอฟเซอร์ พ่อแม่พี่น้องค่ะ everybody เอาลืม สวัสดีค่ะ Hello everybody every country บอก อันอย่างน้อย อันยายอัญญาเราเฮ็ด อันนึงตึ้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 งพอนะ สวัสดีค่ะ อันคำแรกแหกหมาน อันได้กุ้งตัวใหญ่ๆ มา ได้กุ้งตัวใหญ่ๆ มา บักหลามาซื้อให้พ่อสามตัว ให้แม่สามตัว อีแม่เอามาสังเวยก่อนเนี่ย อ่ะ ไว้ที่คำแรกแหกหมานจ้ะ ท่านกุ้งสุกได้ดอกว่าใส่มากได้จ้ะ ว่าบ่อยากไอ้ ไว้กินอันนี้อ้างก่อน แต่ว่าบ่สดมันก็บ่มีน้ำแล้วสัว วางซั่นเด้อ ยายดอกเป็นคนปากจังซี่เนาะ กินกับมุมมาม กินให้แซ่บ ธรรมดากินแล้วแล้วเด้อนี่ ลงยูทูบ อันย่านผู้ใดคะแนนจ้า ว่าบ่อยากอายนี่ล่ะก็เลย <laughs> มันเคิก ขอกินข้าวมันเคิก กินไป อาจจะแม่นตำแตงก็ว่าแม่น ยำแตงก็ว่าแม่นหยังก็ได้ เอาทิชชู่เข้าไปในโต๊ะ โต๊ะไฟฟ้าแล้วก็ไหม้ เรื่องมากไอ้ดอก อ่างแคบหมู เก่งบ่น่ะ ยายนี่เราต้องเฮ็ดหยังเก่งเนาะ เอ้ย คนอีหยังมามักอ่าง อย่าว่าแต่ยายดอกเถาะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้นั้นผู้นี้ก็อ้าง อันนั้นอันนี้ก็รับแน่ว่าอ้างคือยายดอกว่าโลด เว้าโลด มักอ้างคือกันเบิดล่ะ แต่มื้อยายดอกใส่ถั่วได้ตำโคราช ตำโคราชตำแบบไหนไหมคะ ใส่ปลาร้าด้วย ตำลาวน่ะ ใส่ปลาร้า แต่ใส่น้ำตาล ใส่บักถั่ว แม่นบ่ไอ้ อันนี้ก็ควานไพศาล ตำเวียงจันทน์อีกอย่างหนึ่งเด้อ เดี๋ยวยายดอกสิอ้าง เพราะว่าคันตำเวียงจันทน์ต้องเป็นบักหุ่ง ขูดเอา อันบ่แม่นขูดเป็นฝอยๆ เด้อ ขูดเป็นเส้นๆ คือก๋วยเตี๋ยวอันเส้นใหญ่นี่จ้า แต่ว่ายายดอกใส่ตะไคร้พร้อม ถ้าเป็นตำเวียงจันทน์เด้อเนี่ย ตอนนี้บ่ได้บักหุ่ง ไปยามใดก็บ่ได้ อันนี้เส้นเด้อจ้า เส้นเนี่ย เส้น โอ้ย เพิ่นสิเย็นแล้ว เพิ่นสิแข็งแล้วเนี่ย กินบ่เบิดดอกจ้า กินบ่เบิด อ้างหลายๆ ไปซั่นละ เอาไว้กินมื้ออื่นนำ ยายดอกเจ้าต้องเป็นคนเฮ็ดแนวกินแซ่บเนาะ บ่ อ้างเจ้าของ อ้างเจ้าของ มาเด้อพี่น้องเนี่ย นี่กุ้ง กุ้งโอโล กุ้งโอโล กุ้งโอโลค่ะ เอาออกมาจักหน่อยก่อน มันหลาย มันคับ มันแคบ ตอนอ้างก็อ้างหลายๆ อยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่น อ้างเด้นี่ แต่ว่าเบิดนี่ก็บ่เกิน 500 เด้ ว่าบ่อาย เมืองไทยไม่รู้ซื้อได้ไม่ได้ นี่เบิดนี่ 500 500 บาทไทยเด้ กินให้มีความสุข เฮาเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็น เฮ้ย ยายดอกเฮ็ดงานมื้อละ 2,000 กิน 500 มันสิเป็นหยัง บ่แม่นแต่เจ้าของเด้ ลูกผัวก็ได้กินอะ เฮ็ดทานพร้อม 100 200 ตามงบเฮา แจกก่อนนะบัดนี้ I love you I love you บ่เลิฟเพิ่นว่าให้กินแซ่บเด้ ต้องเลิฟกันไปกันมาเด้อนี่ มาเด้อ มากินนำกัน พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เพิ่นแกะกุ้งพร้อม โอ้ ย่านมันยาวเด้ คลิปยาวๆ ปานใดเด้อ เอาพอดำพอดี วันนี้ก็อยากกินวาซาบิเด้ เห็นกุ้งจังซี้ มันบ่เข้า เอาแซลมอนอันนี้ เอา เดี๋ยวเอาวาซาบิใส่อันนั้น เดี๋ยว คำแรกแหกหมาน สองคำแหกหมาน แหกหมานสุคำจ้า กินอันนี้ก็เขาเอิ้นแคบหมู อันแคบหูหมู เฮ็ดเอง ทำเอง กินเอง นักเลงไหมล่ะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอกได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ ต่างคนก็ต่างมีความสุข แข้วร้อนซะล่ะ แต่ว่าคลิปนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อจ้าเด้อ อันแบบประมาณนึง เพราะหยัง มันขึ้นอันขึ้นไล่หลาย กินเหล้าหลายหลาย บอกว่าอยากอันละ เจ็บท้อง เจ็บอันนี้เขาเอิ้น เจ็บกระเพาะ กินอีกก่อน กินอันนี้ สนใจนาง สนใจนาง เป็นความ หยังก็เป็นความภาคภูมิใจมาก เอาไปบริษัทกิน เขาบ่ ผู้ใดบ่กินหนังหมู กินเข้าไปแล้วแซ่บพะนะ ที่ไหนได้หนังหมู ก็เฉลยตอนหลัง ว่ามีผู้หักได้หนักแซ่บแบบว่า ผู้บ่กินตีนไก่ก็ว่า กินแล้วแล้วก็ว่าแซ่บ หนึ่งของฟรี สองของอร่อยพะนะ <laughs> เอาคนญี่ปุ่นอีหลีบ่ได้กินดีคือเฮาเด้อจ้า ยายดอกกล้าเว้าเลย นั่นโม้อีก คนขี้โม้เนาะ ให้กินอะไรปะเนี่ย กินนี่เนาะ แต่ว่ายายดอกขอใส่วาซาบิเด้อ เพราะว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่น เอามาใส่กับอาหารลาวก็เข้ากันอยู่ แต่ว่านิสัยบ่ดี มาอยู่บ้านเขาก็เลยหลงรักบ้านเขา <laughs> มาจ้ะ เอา ให้เปิดให้ได้แน่ลูก มาจ้ะ เอาใส่นี่มันสิไปเข้ากับปลาแดก โชยุราดจวดจวดเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง ว้าย นี่แหละ บ่ได้เอาออกแล้วนี่ เอามา มา มา วันนี้เด้อ มันสิหึ่นขึ้นหัวข่อย ขึ้นอีหลีบ่ บ่อยากอาย แต่เป็นหยังบุ มันหลงรักการหึ่นหึ่น คือเป็นคนหึ่นหึ่นคือใดบุเนี่ย <laughs> เราเป็นคนหึ่นหึ่นเนาะ ก็กินแบบหึ่นหึ่น อันนี้ อันตอนนี้ไงเอาไว้ก่อน บ่แม่นดอกมันเกะกะ เอาเนี่ย เอาตอนนี้คำใหญ่เนาะ ตอนหนึ่งกินปลาแดกเนาะ อีกตอนหนึ่งกินแบบนี้เนาะ <laughs> ยายดอกเจ้าของมักวาซาบิ เจ้าของก็ว่า ปลาร้าก็บ่เคยลืมเลยค่ะ ว่าบ่อยากอายจ้า มา มา คำใหญ่ๆ วาซาบิใหญ่ๆ หวดพ่นลงไป หวดโลด อยากอ้างนะแม่ อ้างมันสมราคาตัว ผู้ใดอัน โอ้ย โอ้ย ขอโทษนะคะ ขยะเหี่ย ผู้ใดอยากกินนำยายดอกก็มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ไปพ้อกันบ้านบ่าวแอด ไปพ้อกันบ้านอันพ่อน้องพร้อมเด้อ ยายดอกสิพาไปอ่างกิน เอาเลี้ยงพร้อมเด้ ถ้าไปหั่น ยายดอกเบิ่งคลิปแล้ว เมืองไทยถืกกว่านี้อีก แต่มันเป็นเงินไทยมันก็แพงเนาะ เป็น โอ้ย เผ็ดอยู่เด้อจ้า ทั้งบักพริก ทั้งวาซาบิใส่กัน ลาวกับญี่ปุ่น มันเป็นอะไรที่วิเศษอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปคิดหลาย ใส่ๆ เฮาก็สิกิน ใส่ๆ ก็ได้คลิป กินให้มันมีความสุข อีหลีตัวยายดอกเป็นคนจั่งซั้น มันก็บ่อยากอาย ทั้งลูกทั้งพ่อใหญ่ เพิ่นเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ เพิ่นสิว่าแม่ติดหรูไปไหม ก็แปลเป็นไทยเด้อนี่ เพราะหยังคนญี่ปุ่นบ่กินแบบบ้านยายดอกเด้ ยายดอกกล้าเว้าเลย ยายดอกกล้าเว้าเลย กล้าคุยกล้าโม้พร้อม ยายดอกเพราะหยัง ถ้าไม่กินไม่มีแรงทำมาหากิน ไม่มีแรงเฮ็ดงาน ตายคูโล บ่เฮ็ดงานจะเอาหยังกิน กินแล้วแข็งแรง เก่งกีมีความสุข กินเข้าไป ทำงานให้ฉัน ประมาณนี้นะ ขอโทษขออภัย อันนี้ยายดอก แล้วแม่ยายดอกสอนมาแต่น้อยนำ ยายทองสุข นรินทรักษ์เด้อ บ่แม่นสอนดอก ลาวให้ลูกกินได้ลูกห้าคน มีเอื้อยกับอ้ายเป็นพี่น้องกัน ยายดอกเป็นลูกเลี้ยงเพิ่น แต่ว่ายายดอกบ่เคยคิด แต่ว่าเจ้าเชื่อว่า ลาวให้ลูกกินไก่ผู้ละโต อันหยังก็ บักทุเรียนผู้ละหน่วย บักโม่ผู้ละหน่วย บักเงาะผู้ละกิโล ลาวให้ลูกกิน ลาวให้ลูกกินแบบนั้นน่ะ ก็เฮาก็ติดนิสัยสันดานบ่ดีมา เฮาก็มาบอกสามี เขาก็เริ่มต้น เฮาอยู่ที่การเริ่มต้น บ้านไหนก็ได้เนาะ ถ้าเราเริ่มต้นแบบไหนเขาก็ให้แบบนั้นล่ะ ยายดอกก็พาเขากินแบบนั้น เขาก็บ่กล้าเว้าเด้ แต่สุดท้ายพอเฒ่ามาเขาก็บอกว่า แม่ครับ บ้านเฮาเวอร์พะนะ ถ้าอันใดเหลือ ยายดอกเอาไปบริษัท ไปให้ลูกน้อง ให้หมู่ ให้พวก ให้ เขาก็นั่นเด้ล่ะ อันยายดอกบ่เคยถิ่มของ บ่ซั่นก็กินต่อ อันนี้คือกันเนี่ย ว่าไว้ไกลเนี่ย จังไรก็กินแทนข้าว เรื่องสำเร็จก็เอาไปให้ เฮาก็ปันกินดอกว่า บ่ได้ให้เป็นเฮียนดอก มันยาว มันคือสิยาวแล้ว เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยายดอกสิตัดต่อ คือสิอยากเบิ่งยายดอกกินจนเบิด บ่ยากเด้อนี่ ยายดอกกินเบิดอยู่ส่ำเนี่ย อันคันกินเบิดก็สิเวอร์ เพิ่นก็สิบ่อยากเบิ่งเนาะ มันคลิปยาวคือยายดอกล่ะ แต่ว่าอย่าเสียใจเด้อ ยายดอกไปเบิ่งให้เบิด คันบ่เบิ่งยายดอกก็ลั่น เว้าบ่อยากอายเลยละ เบิ่งแน่ บ่เบิ่งแน่ แต่ว่าเปิดไว้ให้ เพราะหยังยายดอกฮู้แล้ว มารยาทของยูทูบ เขาก็เฮ็ดให้เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ซ่างเพิ่นดอก เฮาบ่ฮู้ดอก กินซะมันแล้วซะ แล้วจั่งตัดต่อเอา คาลุก ตัดก็บ่เป็น ต่อก็บ่เป็นดอก ก็ลำบากน้องนุ่งอีกละ อย่าให้มันเด้อ อย่าให้เก่งเด้อ สิเฮ็ดให้มึงคักๆ เลย นี่ตัวคลิปเนี่ย มันมีความสุขไหมจ้า ขอกินไปเรื่อยๆ เด้อ ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดอยากเบิ่ง มาแซ่บนำกะเบิ่ง จ้างหัวใจยายดอกอยากเฮ็ด 4-5 นาที 3 นาทีเดี๋ยวเอาไปสับว่าซั่น เพิ่นว่าได้มีอาจารย์หลายคนอยู่ เพิ่นว่าสับได้พะนะ มันต้องเป็นวิเศษ มันต้องแซ่บอยู่ มันตัดซะมันก็ขาดตอง เอ้า สับคลิปนี้แล้วก็ต่อกันบ่ เอาไป มึงก็เบิ่ง มาจัดเนาะ มันขาดตองมาจ้า รู้สึกจะเผ็ด ทั้งสองอย่างก็กินบักแตงกัน มือก็ขัดแตก ผ้าก็แตกจ้า พี่น้องจ๋า นี่ตัวนี้เด้อ เนี่ย เอา เพิ่นเย็นมึงดู เพิ่นหนาว อันนี้ไว้กินก่อนนอน กินซ้ำนี่ยังสิกินได้อยู่บ่เจ้า ยายดอก เก่งบ่หั่นน่ะ เฮ็ดเองกินเอง นักเลงบ่ล่ะจ้า ใครได้กินผู้เดียวเนี่ย มันตกลงไปต้องสั่นเป็นเงียนได้หั่นน่ะ อีพ่ออีแม่ข่อยบ่เคยสอนได้หั่น ให้กินในถ้วย <laughs> เว้าผู้เดียวจ่มเองนั่นจ้ะ เอาละ แล้วว่ามีพวกคนอยากเบิ่งให้จบคลิปเด้ แล้วสิไปเบิดคลิปกับมีสับคลิป เพราะว่าเพิ่นว่าเฮากินตั๋ว ก็มีแต่พวกคน บ่เป็นหยัง เฮาบ่ตั๋ว เลยสิอิ่มบ่ได้กินละ อันผัดไทย ผัด บ่แม่นผัดไทยหรอกค่ะ อันผัดเส้นซื่อๆ นี่ล่ะ ผัดวุ้นเส้น จะกินไทยซุ่มนี่ก็อิ่มพอแฮงเลยล่ะ จะเอาปานใดอีกเนาะ เจ้ากินหลายจัง เจ้าก็ท้องแตกเลยยายดอก มีความสุข นั่นทั้งเว้าทั้งพ่น ยกออกจากกันก็เป็นเนาะ นั่น ยกออกจากกันมากินคักๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายดอกก็บ่ได้เวอร์ดอก มันเบิดนี่ก็ 400-500 นึงดอก เป็นเงินไทย แต่ยายดอกก็เฮ็ดงานมื้อละ 2,000 นะสู เห็นใจยายดอก เมื่อยขนาดนี้ ยกเหล็กบัดนี้ โม่ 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 เฮ็ดอีหลี มื้อรุ่นยายดอกสิไปถ่ายเฮ็ดงานมาอ้างอีก เฮ็ดงานมื้อละ 3-4 ตันเด้อจ้า ตันละ 1,000 กิโลเด้อ สิบอกให้ มันยาวเกือบ อ่ะ เอาให้มันแล้ว กินให้มันแล้ว เดี๋ยวจังสับเอา มันเยอะไป กินจนหมด เอาเนื้อพร้อม เมาตอนนี้นี่ เหล้าบ่ทันได้กินเนี่ย ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอฟซี เอฟเซอร์ เอฟ หมู่พวกเพื่อนฝูง มาเบิ่งเอาสโมก มาเบิ่งเอาคลิป ก็บ่เป็นหยัง มาโลด มาเบิ่งยายดอกก็ไปเบิ่งคืน คืนกำลังใจให้กันคือกันละ ผู้ใดยาวยายดอกก็ยาว ผู้ใดสั้นยายดอกก็สั้น เอาตรงๆ เลยละ เพราะว่าคนที่เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นอาศัยโฆษณา เพิ่นอาศัยนั่น แต่ว่าซุมยายดอกซุมบ่ผ่านนี่อาศัยเวลาค่ะ อยากได้เวลา เปิดถิ่มไว้กันดีกว่า เอาละ เอาละ เรื่องสิอิ่ม พ่อใหญ่มาแล้ว I love you เด้อค่ะเด้อ บ่บอกว่าได้คำคำนี่ปาด